สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ เราก็มาดูดาวประจำตัวท่านเลยนะคะชาวมีนก็คือดาวพฤหัสนะตอนนี้โคจรอยู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่าดีปังนะคะดวงเฮงดวงรับทรัพย์เลยนะคะเพราะอยู่บ้านพระอังคารซึ่งเป็นบ้านคู่สมผลต่อกันนะคะแม้ว่า พระอังคารเนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นประมาตรฐานเขาอ่อนแอแล้วก็เจอกับพระอาทิตย์ถามว่าช่วงแรกนี่จะวุ่นวายไหมช่วงดาวเป็นอย่างนี้เนาะก็น่าจะวุ่นวายอยู่นะน่าจะวุ่นวายอยู่วุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหาร จัดการในเรื่องของนะคะเราก็ไปดูว่าการคอนแทคก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งพระอาทิตย์กับพระอังคารน่ะเล็งดาวตนุรักษ์ท่านอยู่นะคะแล้วพระอาทิตย์มาจากเรือนคำว่าอริไงอริมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคแต่มันเคลียร์ไหมล่ะเมื่ออริมาอยู่มรณะปัญหามันก็ต้องจบหรือศัตรูก็แพ้ภัยนะคะแล้วเขาก็แลกบ้านกันได้เกษตรนะคะเวลาดาวเขาแลกบ้านแลกเรือนกันเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหาก่อนแล้วคลี่คลายทีหลังนะคะเมื่อพระศุกร์มาอยู่บ้านพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไปอยู่บ้านพระศุกร์จึงเป็นเรื่องของอาริปัญหาอุปสรรคอยู่มรณะก็จบและคลี่คลายลงไปนั่นเอง นะคะก็จะเจอประมาณนี้วุ่นวายสักนิดนึงในช่วงประมาณ สักอาทิตย์แรกๆของเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับชาว ราศีมีนนะคะแต่ก็ยังมีรายได้และผลประโยชน์เข้ามาตลอดนั่นแหละค่ะก็ไม่ได้แปลว่าจะถึงขั้นไม่ดีนะคะต้องมองตรงไหนอีกล่ะไม่ใช่มองแค่พระอาทิตย์กับพระอังคารก็ต้องไปมองพระพุธอีกนะคะเพราะอะไรไปมองพระพุธก็พระพุธท่านอยู่บ้านพระอังคารไง เพราะฉะนั้นความหมายของพระพุธก็ต้องส่งถึงพระอังคารพระอาทิตย์พระศุกร์อยู่ดี ดาวเขาจะต้องตามกันแบบนั้นเลยนะแล้วพระพุธมาจากภพเรือนอะไรล่ะ นะคะพระพุธมาจากเรือนคำว่าพันธุแล้วพระเกศก็อยู่ก็มาเล็งกันอยู่แบบมาแบบกระตุ้นกันอยู่นะคะ ไม่ใช่เล็งนะคะคือมากระตุ้นเพราะว่าพระเกศอยู่บ้านของพระพุธ นะก็จะกระตุ้นในเรื่องของคำว่าพันธุอ่ะครอบครัวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดีให้คุณกับท่านก็ได้ ก็จะมองความหมายนั้นให้คุณกับท่านเพราะว่ามาอยู่พระพุธอยู่บ้าน อยู่บ้านของพระอังคารและพระอังคารเล็งกับดาวตนุรักษ์ก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะแล้วพระพุธยังเป็นเจ้าเรือนคำว่าปัตตนิด้วยยังให้คุณในเรื่องของความรักนะ ปัตตนิสุภะใครได้คู่ต่างชาติคู่ถิ่นแดนไกลอ่ะนะคะก็ยังเป็นผลที่แบบคู่ครองอ่ะ นะยังสนับสนุน กับท่านเป็นอย่างดี ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ นะคะก็จะแปลความหมายอย่างนั้นโอเคพอวันที่3พระศุกร์จะย้ายเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยค่ะทีเนี้ย พระศุกร์ย้ายมาอยู่ที่ ราศีกันบ้านของ พระพุธ โยกกันอยู่แล้วก็เป็นบ้านคู่ธาตุน้ำ พระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนคำว่าสหชะ สหชะปัตตนิจึงเป็นการสื่อสารการคอนแทคการเชื่อมโยงการเชื่อมความสัมพันธ์หรือการหารายได้ผลประโยชน์ การเซ็นสัญญาเกิดขึ้นได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเพราะเป็นบ้านคู่ธาตุน้ำ นะคะแล้วก็เล็งกับ ลัคนาท่านอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรถึงแม้จะมีปัญหาพระราหูมาจากเรือนคำว่าวินาศอาจจะแปลว่าเอางานเก่าหรือสิ่งเก่าๆบางครั้งเราจะต้องเอามานำเสนอใหม่ เพื่อจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเก่าๆแบบนั้นก็ได้คำว่าวินาศนะคะ แบบท่านไม่คิดหรอกว่ามันเฮ้ยสิ่งเก่านี้มันน่าจะจบไปแล้วทำไมจะต้องยังเอามาทำงานชิ้นนี้อีกอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสอย่าลืมว่าวินาศทับลักอ่ะอาจจะเป็นสิ่งเก่าๆอ่ะนั่นแหละเอามาทำใหม่นะทำใหม่แล้วตอบโจทย์ในเรื่องเงินไหมล่ะ นะคะก็ต้องตอบโจทย์ในเรื่องเงินและรายได้เป็นกอบเป็นกำกับท่านได้นะคะวันที่4พระเกศก็ย้ายไปเจอกับพระมฤตยู เล็งกับพระพุธเนี่ยนะเล็งกับพระพุธอยู่เนี่ยก็ไปกระตุ้นเนี่ยยิ่งไปกระตุ้นในเรื่องของผลตอบแทนพระพุธมาจากเรือนคำว่าปัตตนินะคะ ปัตตนิพันธุ ผลตอบแทนก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นสำหรับท่านแบบไม่คาดฝันเหมือนกันพระเกศมฤตยูได้แบบไม่คาดฝันปาฏิหาริย์เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ ช่วยเหลือชาวราศีมีนลัคนามีนนั่นเองนะคะแล้ววันที่15พระอังคารย้ายมาเจอกับ พระพุธ พระอังคารเป็นเกษตรอยู่ภพสุภะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง นะคะเพราะท่านอยู่บ้านพระอังคารพระอังคารเป็นเกษตรอยู่สุภะ ใครรอตั้งนานเลยผู้ใหญ่เมื่อไหร่จะให้ตำแหน่งเมื่อไหร่จะถูกโปรโมทเมื่อไหร่สอบเนี่ยจะเรียกสักทีเนี่ยสอบรับราชการครูผู้พิพากษา อะไรก็ว่าไปเนี่ยได้แน่นอนเลยช่วงแบบนี้ที่พระอังคารย้ายมาที่พิจิก นะคะในภพคำว่าสุภะ จึงแปลว่าก้าวหน้ารุ่งเรืองเติบโต แล้วตัวท่านก็ไปอยู่บ้านพระอังคารราชาโชคอยู่นะคะ จึงเป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ แล้วก็วันที่ 17 ค่ะ พระอาทิตย์ก็ย้ายมาเจอพระพุธพระอังคารตามกันมา คู่วิชาการประชาสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปคู่ active ก็ได้ คู่ของความแบบไม่เฉื่อยนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ธาตุน้ำก็จะไม่เฉื่อยเพราะว่าอะไร พระอังคารอยู่ธาตุน้ำสงบลงแต่ก็ไม่เฉื่อยนะเพราะมีพระอาทิตย์กับพระพุธกระตุ้นกันอยู่ในเรื่องของ การแสวงหาความเติบโตให้ตัวเองมีตลอดแน่นอนค่ะเพราะพระอาทิตย์มาจากเรือนอริฮะ อริสุภาก็ต้องทำไงจะดีกว่านี้ดีอยู่แล้วก็อยากดีมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้ก็จะส่งผลเพราะตัวท่านไปอยู่บ้านพระอังคารนั่นเองนะคะดาวก็จะส่งผลกันแบบนี้นะแล้วพระศุกร์ก็ส่งผลถึงพระพุธพระอังคาร พระอาทิตย์แบบนี้เพราะโยกกันแล้วพระศุกร์อยู่บ้านพระพุธ นะคะก็จะเชื่อมโยงแบบนี้เกิดขึ้น จึงให้ความหมายดีหรือถ้าความรักอย่างเงี้ยก็เป็นเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันนะมรณะกลับมามรณะปัตตนิ นะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันอะไรที่มันเสียหายอะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าๆเนี่ย เอามาพูดคุยกันใหม่ นะคะเคลียร์กันให้มันรู้ ดำรู้ดีกันไปเลยอะไรประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือกับลูกค้าที่มีปัญหาก็สามารถเคลียร์และเกิดผลดีกับชาวราศีมีนเกิดขึ้นนะคะ พอวันที่ 24 พระพุธก็จะย้ายไปที่ธนูอยู่บ้านของพฤหัสในภพเรือนคำว่ากรรมะแต่เป็นประ เป็นประนะเป็นประแล้วจะเป็นยังไงมาตรฐานอ่อนแอลงนะคะ พันธุ กรรมะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเปลี่ยนเนื้อหาของงานความรับผิดชอบหน่วยงานที่ทำอยู่ก็ได้ นะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแบบนั้น ก็อาจจะเป็นได้นะคะเพราะว่าอยู่ บ้านพฤหัสพฤหัสไปอยู่บ้านพระอังคารนะคะพระอังคารจึงเป็นดาวแห่งเนี่ยกลุ่มกับพระอาทิตย์ที่เป็นอริจึงเป็นการปรับปรุงในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือปรับปรุงร้านค้าเพื่อตอบรับผลประโยชน์ที่มันจะเข้ามาเยอะๆมากขึ้น เนี่ยค่ะมุมมองท่าน ต้องแปลแบบนั้นเลยตามความหมายดวงดาวภพเรือนเข้าไปด้วยกันนะคะความหมายคู่ธาตุคู่สมผลคู่ มิตรคู่ศัตรูก็ว่ากันไปนั่นแหละค่ะก็ สรุปแล้วยังเป็นผลดีอย่างมากกับชาวราศีมีนลัคนามีนแน่นอนค่ะในเดือนพฤศจิกายนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ